โพเลื่อนนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีสำหรับคืนวันนี้ ทีมงานศรรามน้ำเพชร เสนอสนองให้พี่น้องได้ชม จากท้องเรื่องพ่อผู้เสียสละ อย่าลืมครับพี่น้องละครทางช่องวันนะครับ ปลายปีนี้ได้ชมกันแน่กับพระเอกศรราม ตอนนี้ก็ยังถ่ายทำอยู่ครับพี่น้อง ฟังการเพลงจากทีมงานพิพาทรับร้อง ของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงปีพาทเอกโดยคุณมนตรีตำรวจเอก พร้อมด้วยดาวตลก น้องเต๋าและก็น้องบาส ไม่ว่าจะเป็นพระเอก พระรองดาวร้ายตลก ต้องรำให้ได้นะครับ ความพร้อมเพรียงอยู่ที่ไหนความสวยงาม ตกอยู่ตรงนั้นแน่นอนครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง ด้านหน้าเวทีนะครับ ที่เป็นกำลังใจกับทีมงาน ศรรามน้ำเพชร และพี่น้อง ที่ชม ไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้พี่น้องยังไม่นอนนะครับ 3,700 กว่าท่านครับตอนนี้ ยังชมไลฟ์สดนะครับ ถ้าใครจะหนีนอนขอให้นอนไม่หลับต้องให้ดูยันเลิก เดี๋ยวดูท่าม้าหมุนตัวกันหน่อยนะครับ เอ้ย จึ๊บนี่ อย่าลืมครับพี่น้องศิลปินที่ท่านชื่นชอบที่ท่านรัก ติดงานแล้ว ก็ขอฝากทีมงานศรรามน้ำเพชรไว้เป็นตัวเลือกอีกสักหนึ่งคณะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ครับ เอ้ยจึ๊บเฮ้ย นี่ครับ ไม่รู้ว่าพลเอกหรือตลกเลยครับฉากนี้การรำครับสวยงาม ตอนนี้เจ้ากล้าเจ้าไก่เจ้ากบกำลังมุ่งหน้าสู่พื้นแผ่นดินของตองอูประเทศ หวังจะไปตามแม่ ไปตามพ่อกลับมาหาแม่ที่กรุงศรีอยุธยา เพื่อความรวดเร็วของทอง